สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนก็อยู่กับผมนะครับในรายการโอซ่าเกมเมอร์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าดาบ สี่ครบรอบสี่ปีของ Free Fire นะฮะคืออันนี้นั่นเองคือให้เติม เกือบห้าร้อยเพชรนะครับ อันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น ผมขาดอีกนิดนึงนะเดี๋ยวก็ได้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกไปเติมเพชรกันเลยนะฮะ โอเคฮะอย่างแรกเลยนะฮะเราก็จะเข้าไปที่เว็บเติมเกมก่อนนะฮะผม อืม กดค้นหาไป เอ๊โคตรช้าเลยโอเคกดเข้าไป โอเคครับเข้าเว็บได้แล้วนะ อืม เว็บเติมเกมก็จะมีโปรโมชั่นมากมายนะ ตอนนี้ผมได้ทำการใส่โค้ดรับเงินคืน สองเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะ ก็คืออันนี้ ที่ จี ทู พี อี เอ เอ้ย อี อาร์ ใน ในแอปไอ้นี่นะฮะ แอป เอ่อ Shopee Pay <coughs> หากมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเติมกันเลยนะ เอาเป็นว่าผมจะเติมสัก เอาสักยี่สิบแล้วกัน เพราะมีอยู่ยี่สิบบาท โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมกันเลยนะ ชึบ กดไปเลย
ตอน ปีนขึ้นบันได
อืม อืม ผมจะทำการกดชำระเงินเลยแล้วกัน สำเร็จละ โอเค เข้าไปในเกมกันเลย เงินคืน นิดเดียว โอเค เรากลับเข้ามาในเกมกันแล้วนะฮะ โอ้โห ขาดอีกสี่เพชร เยี่ยมจริงๆ เอาละ เราก็จะมาทำการสุ่มกล่องไอ้นี่เพิ่มกันด้วยนะฮะ หลังจากที่ผม สุ่มกล่องอันนี้เสร็จผมก็จะออกไปเติมเพชรเพิ่มนะครับ มีเท่าไหร่ เจ็ดสิบแปด ซื้อเลย เจ็ดสิบสอง โอเค เราก็จะไปเปิดกันเลยนะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมง เกลือจริงๆฮะ โอ้โห อุ๊ย โอ้โห นึกว่าออกถาวร โอ้โห ตกใจหมดครับ โอเค เดี๋ยวผมออกไปเติมเพชรเพิ่มแป๊บนึงนะ สักครู่ โอเคฮะ ผมได้ทำการไปเติมเพชรเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปกดรับกันได้เลยนะฮะ โอเค สวมใส่เลย นี่ นี่ครับ นี่คือสกินใหม่นะครับผม ว้า สวยมากเลยฮะ โอเค เราจะถือในล็อบบี้เลย นี่ สวยมากครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่คู่กับชุดนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะผมจะมารีวิว สองอย่างเลยนะฮะ นั่นคือชุด เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ครับ นี่ ผมสุ่มไปโคตรเยอะกว่าจะออกเลยนะฮะ สำหรับเซตเซตนี้นะฮะ นี่ฮะ หมดไปทั้งหมดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กับอันนี้อันเดียวเนี่ย ผมใช้ไปทั้งหมด สองร้อยสิบหก เพชรนะครับ ที่เหลือฟรีหมดเลยครับ สามใบแรกผม ผมเก็บเพชรมาจาก แมตช์โดดร่มครับ โอเค เราก็จะมาทำการ เอ้ย ไม่ใช่ นี่เราจะมาสุ่มกล่องอันนี้ต่อนะ มีกี่เพชร เจ็ดสิบ โอเค สุ่มเลยนะฮะ อ่ะ สุ่มเลย จะมาสุ่ม เราจะมาสุ่มกันต่อเลยนะครับ ว่าเราจะได้ อะไรดีไหม โอเคครับ สุ่มเลย กล่องแรก โอ้ย ยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมง อุ๊ย โอ้โห เฮ้ย เนาะ เกลือมากครับวันนี้
Close, and you might get burned.
โคตรเกลือเลยฮะ เอาละ เพราะฉะนั้น สรุปยอดวันนี้นะครับ ผมเติมไปทั้งหมด สี่สิบ บาทนะ เพราะฉะนั้น และอีกอย่างก็คือวันนี้คือวันสุดท้ายนะครับ ที่เขาจะให้เรา เปิดให้เราแบบเติมเอาสกินดาบนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาเติมกันด้วยล่ะ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับโอซาเกมเมอร์ด้วยนะฮะ ผมไปก่อนนะ See you again. Goodbye.